สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับเราขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่ วันจันทร์ที่ 23 ตุลาคมปี 2023 เช้าวันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในเช้าวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ mission นะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันเสาร์กลางคืนคริสตจักรแม่สายก็จัดงาน mission กลางคืนนะครับก็มี การ ร่วมกันใช้ ไม่ว่าจะเป็นการขายของการทำอาหาร แล้วก็มีการถวายบทเพลงการแสดงต่างๆนะครับในค่ำคืนวันเสาร์ เพื่อว่างบประมาณเหล่านี้จะได้เข้ากองทุน mission เพราะว่าการทำ mission ก็คือการประกาศข่าวประเสริฐนะครับคริสตจักรแม่สายของเราเนี่ยก็ได้ ร่วมสนับสนุนในการสนับสนุนผู้รับใช้ไม่ว่าจะเป็นที่อีสานที่พม่านะครับเพื่อผู้รับใช้เหล่านั้นที่เป็นผู้รับใช้ที่เข้าถึงพื้นที่เนี่ยก็จะได้ เข้าไปประกาศได้อย่างสะดวกแล้วก็ได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นโดยไม่จำเป็นต้อง กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคริสตจักรแม่สายก็ได้มีโอกาสไปประกาศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภาคอีสานเนี่ยจังหวัดสกลนครเนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้าจากที่เราได้ประกาศออกไปเนี่ยก็ ประมาณ เกือบ 4-5 ปีนะครับก็มี กลุ่มคริสตจักรที่ เปิดแล้วก็ พาพี่น้องร่วมนมัสการที่นั่น แล้วก็ที่แม่สลองบ้านอาแบนะครับก็เป็นภารกิจที่แม่สายเราสนับสนุนโดยการให้มีการสอนภาษาจีนนะครับสอนภาษาจีนให้กับโรงเรียนที่บ้านอาแบ แล้วเราก็ จัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่ากิจกรรมพิเศษเพื่อเราจะประกาศข่าวประเสริฐแต่เราใช้ การสอนภาษาจีนเข้าไปก่อน เพื่อให้เด็กๆได้เรียนภาษาจีนด้วยนะครับแล้วก็เราก็ได้ไปประกาศ เมื่อเด็กๆเขาสนิทกับคุณครูเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะจัดกิจกรรมแล้วก็ประกาศได้ นี่ก็คือคร่าวๆสำหรับ mission ที่คริสตจักรแม่สายของเราทำ เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับสิ่งที่เราทำเนี่ย พระเจ้าก็เป็นผู้ที่ ทำให้เกิดผล แล้วก็ทำให้เกิดการอัศจรรย์มากมายที่ บางครั้งเราหน้าที่ของเราคือการทำการประกาศ แต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงฤทธิ์นะครับแล้วก็เต็มไปด้วย ฤทธิ์เดชมากมายพระองค์ก็ทำให้เกิด สิ่งที่เราบางครั้งเราก็คิดไม่ถึงแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้ไปหว่านไว้เนี่ย มันค่อยๆเกิดผลนะครับซึ่งเราเห็นแบบนั้นซึ่งเป็นการอัศจรรย์ที่ พระเจ้าองค์นี้แหละเป็นพระเจ้าที่ทำให้กับเรา เช้านี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องเกี่ยวกับ mission ในมาระโกบทที่ 16 นะครับ มาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 20 พระคัมภีร์กล่าวว่า พวกสาวกจึงออกไปเทศนาสั่งสอนทุกแห่งหน และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงร่วมงานกับพวกเขา และทรงสนับสนุนคำสอนของพวกเขา ด้วยการให้มีหมายสำคัญประกอบคำสอน พี่น้องครับ หลังจากที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย และพระองค์ก็เสด็จกลับสู่สวรรค์เนี่ย พวกสาวกก็ได้รับพระมหาบัญชานะครับ ในการที่พระเยซูสั่งให้พวกเขาออกไป ประกาศ ให้ชนทุกชาติได้ยินเรื่องราวของพระเจ้านำพวกเขาสอนพวกเขาให้รับบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในขณะที่พระเยซูคริสต์อยู่กับเหล่าสาวกเนี่ย พระองค์ก็เป็นผู้ที่นำ และก็สาวกตาม แต่ตอนนี้พระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นขึ้นมาจากความตายและพระองค์ก็เสด็จกลับสู่สวรรค์ และงานหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อ สาวกตรงนี้ก็หมายถึงเราทั้งหลายที่เชื่อพระเจ้าเนี่ย เราก็ได้รับคำสั่ง เป็นคำสั่งที่ยิ่งใหญ่ที่เราต้องออกไป และพระเจ้าก็ร่วมงานกับเรา ในข้อ 20 นี้เป็นคำที่ เป็นพระคุณของพระเจ้ามากๆนะครับ เราเนี่ยเป็นผู้ที่ ออกไปทำงาน และพระเจ้าก็มาร่วมงานกับเรา หมายความว่าเราเนี่ย เป็นผู้ที่กระทำเป็นผู้ที่ ออกไปประกาศเป็นผู้ที่ สั่งสอน ทำภารกิจ mission และพระเจ้าก็สนับสนุนเรา พระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าร่วมงานกับเรา เราไม่ได้ทำโดยความคิดของเรา เราไม่ได้ทำโดยกำลังของเราโดยความที่เราอยากจะทำนะครับแต่ว่า เราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ อยู่ด้วยในการที่เราออกไปประกาศ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เราพี่น้องที่เริ่มต้นในการประกาศเนี่ยให้เราอธิษฐานขอการทรงนำ เราอย่าลืมว่า เรากำลังทำงานฝ่ายวิญญาณเราไม่ได้ทำงานธุรกิจเราไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับ เงินทองเกี่ยวกับ การลงทุนในเรื่องของทรัพย์สินนะครับแต่เรากำลังทำงานของพระเจ้าเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณซึ่งมีการต่อสู้ซาตานก็ขัดขวางแน่นอนนะครับ เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐให้คนที่ ไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยคนที่เขาตกอยู่ในความบาปคนเหล่านั้นที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปเนี่ย และพวกเขาก็อยู่ภายใต้อำนาจของซาตานเนี่ย เขาจะออกมาได้อย่างไรเพราะว่ามีซาตานคอยครอบงำพวกเขาอยู่ ความบาปที่พวกเขามีก็ไม่สามารถช่วยเขาได้เพราะฉะนั้น เราจึงต้องพึ่งฤทธิเดชของพระเจ้า เราต้อง ขอกำลังขอ หมายสำคัญของการอัศจรรย์ ที่พระเจ้าจะให้เกิดขึ้นเมื่อเราไปประกาศ เพราะฉะนั้น พี่น้องครับให้เรา ประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าให้เรามีสติปัญญาให้เรามีถ้อยคำให้เรามีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ที่จะ อยู่ทุกคำพูดของเราอยู่ทุกการกระทำของเราอยู่ในพันธกิจที่เราทำ เราอย่าใช้ความคิดของเรานะครับเราอย่าใช้แผนการที่ เราคิดเองแต่ว่าเราต้องพึ่งพาพระเจ้า เพราะว่าอะไรเพราะว่าย้ำไปแล้วบอกว่า งานที่เราทำเนี่ยไม่ใช่เป็นงานด้านของทรัพย์สินธุรกิจ ไม่ใช่เป็นฝ่ายโลกเลย แต่เรากำลังทำงานฝ่ายวิญญาณ เรากำลังประกาศดวงวิญญาณให้มาถึงความรอดเนี่ย เราก็จะมีศัตรูก็คือซาตานมันก็จะขัดขวางเรา เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยพึ่งพาพระเจ้าให้เรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยร่วมงานกับเรา และพระองค์สนับสนุนเรา ไม่ว่าจะเป็นคำสอนที่เราประกาศออกไป และ พระเจ้าก็มีหมายสำคัญประกอบสิ่งที่เราประกาศด้วย บางครั้งหมายสำคัญหรือว่าอาการอัศจรรย์เนี่ย คืออะไรไม่รู้แต่เราเชื่อว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจและพระองค์จะทำการอัศจรรย์ การอัศจรรย์ตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของคนที่เราประกาศก็ได้ ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นเราประกาศกับคนที่ป่วยแล้วก็หายเลยเนี่ย พระเจ้าทำได้นะครับแต่เราไม่รู้ว่าแผนการของพระเจ้าสำหรับคนนี้คืออะไร แต่เราเชื่อว่าพระเจ้ารักษาพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่มาก พระองค์แค่กระดิกนิ้ว คนที่เป็นอะไรมาก็ตามเขาก็หายแน่นอนเพราะนี่คือพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ แต่เราไม่รู้ว่าแผนการของพระเจ้าเนี่ยสำหรับคนนี้คืออะไร พระเจ้าอาจจะไม่ได้รักษาเขาก็ได้ แต่พระเจ้าก็มีแผนการที่ล้ำลึกกว่านั้นให้เขามาเชื่อพระเจ้า หรือบางคนที่เราไปประกาศเนี่ย ไม่ได้เป็นคนที่เจ็บป่วย ภายนอกเราไม่เห็นแต่ว่าภายในของเขาเนี่ย ในเรื่องของจิตใจเขามีผลกระทบเรื่องของจิตใจเขาอาจจะเจ็บปวดข้างใน ซึ่งเรามองภายนอกเขาเหมือนจะมีความสุข แต่ข้างในเนี่ยเราไม่รู้แต่พระเจ้ารู้ หน้าที่ของเราคืออะไรประกาศ เราพูดเรื่องราวของพระเยซูบอกว่าพระเยซูรักเขาพระเยซูเป็นพระเจ้าและพระองค์ก็ตายเพื่อเขา มีอะไรที่เขาต้องการความช่วยเหลือเนี่ยพระเจ้าพระเยซูเป็นผู้ช่วยเขาได้ นี่คือการหว่านที่เราหว่านออกไปและถ้อยคำที่เราพึ่งพาพระเจ้าเนี่ย คำพูดของเราเนี่ย จะเต็มไปด้วยฤทธิเดชเต็มไปด้วย การอัศจรรย์ ที่เมื่อเราพูดไปแล้วเหมือนกับเราหว่านเมล็ด ข่าวประเสริฐนี้ออกไป เสร็จแล้ว จะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยเป็นหน้าที่ของพระเจ้า เป็นการเกิดผลของพระเจ้า แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนนั้นกับพระเจ้าด้วย หน้าที่ของเราคืออะไรประกาศนะครับ เขาจะเชื่อไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยอย่าทำให้การที่เขาไม่เชื่อพระเจ้าและเรารู้สึกว่าโอ้เราล้มเหลวในการประกาศ เราอย่าคิดแบบนั้นนะครับ เพราะว่าหน้าที่ของเราคือประกาศ พระเจ้าให้เราไปประกาศ พระเจ้าไม่ได้ให้เราไปกำหนดว่าคนนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราคือการประกาศ พูดเรื่องราวของพระเจ้า เหมือนสาวกเนี่ยออกไปเทศนาสั่งสอน และประกาศข่าวประเสริฐ ส่วนความเชื่อหรือว่าความรอดนั้นมาจากพระเจ้า ก็หนุนใจเรานะครับ ให้เราในเรื่องของว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ร่วมงานกับเรา ถ้าเราไม่ทำงานเราไม่ประกาศ พระเจ้าก็ไม่ได้ร่วมงานกับเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้พระเจ้าร่วมงานกับเราเนี่ยเราต้องทำงาน เราต้องไปประกาศ เราต้องออกไป แล้วก็ให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าเนี่ยสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราทำคำสอนของเราคำพูดของเราเนี่ยพระเจ้าจะสนับสนุนเรา พระองค์จะอยู่คอย support เรา ให้เรามั่นใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้เราเริ่มต้น เวลาเราจะประกาศกับใครเนี่ยให้เราเริ่มต้นพึ่งพาพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้านำและขอให้ถ้อยคำที่เราประกาศออกไปเนี่ยก็จะเป็นเมล็ดข่าวประเสริฐที่จะทำให้เขาได้มีโอกาสมาเชื่อในพระเจ้าด้วยนะครับ ก็ขอพระเจ้าหนุนใจเราทุกๆคนนะครับ ให้เรานั้นทำงานของพระเจ้า เพราะพระองค์ร่วมงานกับเรา และให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าจะสนับสนุนเรา พระองค์จะให้การอัศจรรย์ให้หมายสำคัญจากสิ่งที่เราหว่านออกไป ขอพระเจ้าช่วยเหลือเรานะครับ ที่เราจะทำตามสิ่งที่พระเจ้าพระเยซูคริสต์สั่งเอาไว้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรเรา ให้เรามีความกล้าหาญให้เรามีถ้อยคำที่ประกอบไปด้วยฤทธิเดช ขอพระเจ้าที่จะอยู่กับเราทุกๆคน เสริมกำลังเราด้วยเราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ เราเห็นว่าข่าวประเสริฐนั้นที่พระเยซูคริสต์มอบให้กับเราไปประกาศนั้น พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ร่วมงานกับเรา และพระองค์เป็นผู้ที่สนับสนุนถ้อยคำที่เราประกาศออกไป เมื่อเราพึ่งพาพระเจ้า พระองค์คอยอยู่กับเรา และพระองค์จะให้เราเต็มไปด้วยฤทธิเดช เต็มไปด้วยการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเมื่อเราได้วางใจและพึ่งพาในพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาและอยู่กับเราทุกๆคน ให้เรามั่นใจ ให้เรากล้าหาญในการที่จะประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระองค์ให้กับทุกคน ขอให้เราเป็นผู้ที่หว่าน แล้วก็เป็นผู้ที่ เข้าถึงทุกๆคนให้เราฉวยโอกาสในการที่จะพูดเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้กับทุกคนที่เรารู้จักด้วยเพื่อว่าเมื่อเราได้หว่านไปแล้ว เมล็ดมากมายที่หว่านออกไปนั้นการเกิดผลก็อยู่ที่ พระเจ้าพระองค์เป็นผู้ที่ทำให้เกิดผล จากสิ่งที่เราได้หว่านไปขอพระเจ้าอยู่กับเราแล้วก็ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราให้เราได้มีส่วนในงานนี้ให้เราได้ทำงานของพระเจ้าเป็นคำสั่งที่พระเยซูคริสต์สั่งเราทั้งหลายผู้เชื่อทุกๆคนที่เชื่อในพระเจ้าและเราก็จะเชื่อฟังในการทำภารกิจนี้ร่วมกัน ขอพระเจ้านำเราแล้วก็เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จัดเตรียม ผู้เชื่อมากมายความรอดที่จะไปถึงทุกๆคน เมื่อเราได้ประกาศออกไปด้วยเราขอบพระคุณฝากมอบเราทุกคนไว้กับพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ